สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า THAIRODZING เวอร์ชัน 4.4.5 Rebuild นะครับผม ชื่อ map เขาเขียนมาแบบนี้ครับ ก็ในเวอร์ชันนี้เราจะมาดูกันว่ามีรถคันไหนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ หรือว่ารถคันไหนที่โดนเอาออกไปแล้ว โอ้ใครขับรถวะเนี่ย ค่อนข้างแบบว่าจะอันตรายมากๆเลยครับ โอ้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 ผมมองเห็นไกลๆรถตู้กำลังซิ่งมาลบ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 เสียหลักชน เอาค้างเลย <laughs> เหมือนว่าจะค้างเลยครับ โอเคครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาดูรถกัน กดไปที่จุด spawn มอเตอร์ไซค์ครับ เท่าที่ผมสังเกตก็ คันเดิมๆ ก็มีแต่คันเดิมๆนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะ จะคันเดิมคันใหม่ผมก็จำไม่ได้อยู่ดี ทั้งที่เล่นมานานแล้ว แต่เราจะมาดูในส่วนของรถกระบะนะครับผม รถกระบะมีรถแห่เพิ่มเข้ามา รถแห่เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคลิปล่าสุดที่เล่นไปก็คือขับรถ10ล้อใช่ปะไม่ใช่สิ ขับรถใช่ๆขับรถ10ล้อ ไอผมก็จำไม่ได้ซะด้วยสิ ไป เดี๋ยวเราจะมาดูรถใหม่ นี่คันนี้ที่แปลกตาผมเลย นั่นก็คือกระบะชิปโรเลต4ประตูคันนี้ ค่อนข้างจะแบบว่าแปลกตาผมนะครับ โมเดลก็คือแบบว่าเปิดฝากระโปรงหน้ามาเลยนะครับแบบโชว์เทอร์โบ อันนี้เป็น dual turbo นะครับผมเทอร์โบคู่เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า twin turbo นี่มัน3ใช่ปะแต่ถ้า2เทอร์โบนี่มันเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษนะจำไม่ได้อีกแล้วจำศัพท์ภาษารถไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะดุดันมากดูเครื่องยนต์เครื่องเดิมๆเลยหรือเปล่าไม่น่าจะเดิมแล้วแต่งมาสักขนาดนี้ไม่น่าจะเดิมแล้วแหละนะครับผมมาดูซิว่าสามารถเปิดประตูได้ไหมเรียบร้อยครับเปิดประตูได้เบาะด้านในนี่คือเป็นเบาะเดิมๆนะครับผมพวงมาลัยเดิมก็คือคอนโซลด้านในนี่ก็คือจะเป็นเดิมๆหมดเลยแต่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับเหมือนว่าผู้พัฒนาเกมจะออกแบบมาเป็นพวงมาลัยซ้ายหรือว่ารถเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แล้ววะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะจริงๆรถมันก็จะพวงมาลัยขวาปะถ้าเป็นรถไทยนะปิดประตูไปฐานนี้เปิดได้ครับเปิดได้4ประตูเลยนี่ครับอ๋อและที่สำคัญคือเราสามารถนั่งท้ายได้ด้วยครับผมดูเป็นไงโคตรเท่ตรงนี้เปิดปั๊บนี่คือผมชอบแบบนี้อย่างหนึ่งคือเวลาที่ขับรถเนี่ยมันค่อนข้างจะสมจริงมากครับเวลาเข้าเกียร์เวลาเหยียบคลัตช์เนี่ยก็คือตัวละครก็คือมันจะทำเหมือนเราขับรถจริงๆเลยนี่เปิดท้ายได้เฟี้ยวจัดเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสักหน่อยไม่ได้จะนั่งท้ายโอ้โหโอ้โหโอ้โหคอกซิ่งวิ่งทำกิน <laughs> เราต้องไปขึ้นรถฝั่งซ้ายมาครับขึ้นรถฝั่งซ้ายครับ มีควันดำด้วยทุกคนดูเห็นไหมครับ นี่เวลาเบิ้ลคันเร่งก็จะมีควันดำออกมา อุ้ยค่อนข้างจะลั่นอยู่ ก่อนขับครับผมอย่าลืมปิด traction control ด้วยนะครับผมด้วยการ กดตัว T ถ้าใครที่เล่นในคอมกดตัว T นะครับ แต่ถ้าเล่นในมือถือนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นในมือถือเท่าไหร่อ่ะ ครับผมถ้าปิด traction control ปุ๊บเนี่ยโอ้ย มอไซค์กับกระบะแข่งกันมาป่ะ ควันดำ คือถ้าเราปิด traction control การออกตัวก็คือมันจะออกตัวได้โหดกว่ากันเยอะเลยเพราะว่ามันจะกันสะบัดถ้าเราเปิดแต่ถ้าเราปิดมันจะปิดการสะบัดก็คือรถมันจะพุ่งสะบัดที่หายไปวอด มาดูกัน เห็นปะ ออกตัวคือยังดุ สับ3 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สับ4โอ้เสียหลัก แหม่หมุนเป็นลูกข่างกันเลยทีเดียวเชียว ผมชอบตอนไล่เกียร์มากเลยแบบเสียงแบบเหมือนมากบึ้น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 คือแบบมันได้อารมณ์แบบ คือแบบเสียงสมจริงมากเลยนะครับแต่เสียงรถในเกมนี่ต้องบอกว่าคือมันเป็นเสียงที่แบบเหมือนกันหมดเลยเสียงไม่ได้แตกต่างอะไรกันครับ อีกรอบหนึ่งครับ รถคันนี้เหมือนว่าแรง torque ก็จะไม่ได้แค่แบบไม่ค่อยจัดมากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับที่เคยขับมาแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับสับ5ไป400ครับโอ้โห แต่การไหลนี่ก็คือไหลโหดมาก625 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ค่อนข้างจะแบบว่าแรงเกินคาดครับผมนี่เขาเรียกแรงเกินคาดของจริง มอเตอร์ไซค์กับกระบะแข่งกันไปอีกรอบแล้วโอ้ย คิดดูว่ามาเร็วขนาดไหนครับ คือต้องใช้กำแพงแมปในการแบบช่วยเบรกครับผมไม่งั้นเนี่ยก็คือโดดกำแพงแน่นอนครับถ้าไม่มีกำแพงกั้น โอเคเมื่อกี้เรารีวิวเชฟโรเลตใช่ไหม โอ้รถตู้นี่น่าจะเคยเล่นไปแล้วคอกน่าจะเคยเล่นไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ คอกคันนี้ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับผม แต่เหมือนว่าจะเคยขับไปแล้วหรือเปล่าอันนี้เพียงแค่เขาเปลี่ยนสีหรือเปล่าผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่คือคอกเนี่ยมันมีหลายหลายคันมากเลย เห็นไหมทุกคนสังเกตได้ว่าเสียงจะเหมือนกัน รถคันนี้สปอนมามันจะใส่เกียร์พีมาด้วยโอ้โห นี่ใส่แหนบใส่แหนบรถบรรทุกต้องใส่แหนบ ผมชอบมากเลย มาได้ฟิลมา โอเค เรามาออกตัวแบบรถแดกกัน ไปลืมรีวิวเลยสามารถเปิดประตูได้ไหมเปิดได้นะครับผมอู้ด้านในนี่คือเดิมๆแต่ติดดิฟฟี่6ลูกนะครับผมดิฟฟี่6ลูกนะไม่รู้ว่าวัดอะไรบ้างนะอาจจะวัดแบบว่า ความดันอะไรอย่างนี้ <laughs> มันไปเกี่ยวอะไรกับความดันทุกคน ไม่เกี่ยวเลย นะครับผม ล้อขาวรถแดงฝาโปร่งดำมาเปิดฝาโปร่งได้ไหมน่าจะได้นะนี่แบบนี้คือ สามารถเปิดฝาโปร่งได้แบบแต่ทุกคันเลยทุกคันเลยปะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นทุกคันแต่ก็คือคันไหนที่เล่นก็คือเปิดได้หมดเลย นะเครื่องยนต์ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรครับผมบอกว่าเป็นรถบรรทุกใช้งานก็คือเดิมๆโรงงานดีที่สุดนะครับผมในการแบบว่าเอามาทำรถคอกซิ่งนะครับผมถ้าไปแต่งแล้วไปวิ่ง คอกอะไรแบบนี้ก็คือแบบไม่ไหวครับไม่ไหวเครื่องมีปัญหามานี่คือแบบ โอ้โหคือแบบเครียดเลยเครียดเลยครับผม โอเคปิดครับปิดท้ายครับผมปิดประตูซ้ายนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยขวาเราจะไปขึ้นฝั่งขวานะครับผม มาครับผมมาอยู่ที่ฝั่งขวาเรียบร้อยแล้ว โอเคปิดประตูปั๊บ มาเลย ขึ้นรถแล้วมันก็จะปรับเป็นเกียร์ P ให้ผมอัตโนมัติเลยนี่หว่า 3 2 1เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมลืมปิด traction control เมื่อกี้รถไม่มีอาการสะบัดเลยครับตอนออกตัวมาแล้วเรามาดูรอบที่เราปิด traction control ครับว่ามันจะ เกิดอาการสะบัดมากน้อยแค่ไหน สังเกตได้เลยว่ารถมีการสะบัดเห็นปะ มันจะออกเลน ครับผมสับ5ครับ400ครับ สับ6ครับ500ถึงหรือเปล่าครับ ไม่ถึง500ครับผมหยุดอยู่ที่494กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคน ก็ไม่ตึงเท่าคันเมื่อกี้แต่ก็ นับว่าแรงไหมเครื่องเดิมแรงมากครับผม เราจะไม่อ้างอิงความเร็วในชีวิตจริงนะครับเราจะอ้างอิงจากความเร็วในเกมที่ จากรถที่เราเคยขับนะครับผมวัดกันไปเลยว่า คันนี้ประมาณเท่าไหนเท่าไหนอะไรแบบนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน PTT นะครับ PP Station นะครับผม โอเคคันนี้ก็ขับประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม คันต่อไปนะครับคันที่เราไม่ค่อยได้ขับ คันนี้ เหมือนจะเป็นคันเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยครับแต่คันนี้เนี่ยจะถอดคอกออกอ่ะไหนๆก็สปอนออกมาแล้ว มันก็ต้องมีการแบบลองขับสักหน่อยครับแต่คันนี้ผมจะไม่รีวิวการเปิดประตู คันเมื่อกี้ครับผมวิ่งอยู่ที่ 495 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาดูคันนี้ที่ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเช็คเครื่องยนต์ก่อนละกันครับผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆหรือซิ่ง เดิมๆเหมือนกันเลยน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันไม่ใช่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันถูกแล้วแต่คือ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนอกจากสีรถแล้วก็การที่ไม่ใส่คอกที่ไม่เหมือนกันนะครับผม โอ้ข้างหลังนี่ก็คือแบบว่าตู้ทึบครับตู้ทึบวิ่งพัดดูครับผม มา เปิดท้ายวิ่งสักหน่อย เหมือนว่าเขาจะจัดกับเราอะทุกคนครับมา Let's go โอ้ย โอ้ดุดุดุมากคันนี้ดุดุเกินดุเกิน โอ้โห ผมสังเกตเห็น รอยล้อมันฟรีนะครับผมฟรีไปกับถนน แต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับผม 453 คันเมื่อกี้ยังแรงกว่าเลยนะครับ 495 ใช่ปะไอ้ 453 เองครับผมคันนี้ก็ไม่ได้แรงมากแต่แรง torque คือจัดเกินไปนะครับผม คือจัดเกินแบบขนาดที่ว่าออกตัวแล้วมันฟรีทิ้งไปหมดเลยครับมันไม่มีความเกาะถนนเลยเพราะว่า torque มันจัดเกินนะครับผมก็คือถ้าจะแก้ก็คือรถคันนี้ถ้าจะแก้จริงมันต้องแก้แบบเปลี่ยนเป็น ล้อหลังล้อแดกนะครับผมก็คือแบบโหดเลยออกตัวนี่คือยกล้อทันทีเลยเอาจริงนะก็ค่อนข้างจะโหดใช้ได้เลยครับผมในส่วนของ วีโก้คันนี้ไฮลักวีโก้นะครับผมอุ้ย มีคนขับรถลงไปในเหมืองด้วยว่ะผมได้ยินเสียงท่อมันดังแป้งๆโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปกันเลยดีกว่า ก็ต่อมานะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ารถใหม่รถเก่านะฮะแต่คือไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับผมน่าจะเป็นรถใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดหรือเปล่านะครับเราลองมาลองขับกัน NTK กลาดนะครับผม by ช่างนิวนะครับอันนี้คือเครดิตผู้ออกแบบรถนะครับผมมาเรามาดูกัน อ๋ออัตโนมัติเลยเหรอปรับเป็น manual ได้ไหมอ๋อได้ ปิด traction control อ๋อ traction control ก็คือปิดไม่ได้เลย โอ้รอบตัดด้วยนะครับผมกระบะคันนี้ กระบะแปลงเป็นสไลซิ่งนะครับผมก็จะว่าซิ่งไหมก็ไม่ซิ่งเท่าไหร่นะก็ปกติ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ออกตัวแรง torque อาจจะไม่จัดจ้านเนื่องจากด้วย เราบรรทุกสไลด์มาด้วยนะครับผมค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควร เราต้องดูรอบไหลนะครับผมว่ามันจะไหลได้ มากสุดเท่าไหร่นะครับความเร็ว ดูกันนะครับทุกคนครับดู ขึ้นไปที่400ครับผมสับ5ครับ โอ้ต้องใช้ระยะทางในการแบบว่ารอให้รอบมันไหลนิดนึง5เกียร์ครับผม อยู่ที่480ครับสับเกียร์6แล้ว คือแบบ ผมไม่รู้ว่ามันหนักหรือว่าแรง torque รถมันน้อยนะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่ามันดันไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ยมันแบบความเร็วมันขึ้นแบบช้ามากเลยทุกคนดูตอนนี้ครับเห็นไหม484 485คือขึ้นช้าเกินนะรอบยังไม่สุดเลย คือตอนนี้วิ่งมาจนจะสุด map แล้วแต่ก็คือแบบรอบยังไม่สุดเลย คือแบบมันน่าจะด้วยมันบรรทุกสไลด์มาด้วยแหละมันค่อนข้างแบบจะหนัก แต่ผมไม่รู้ว่ามันสามารถสไลด์ได้ จริงหรือเปล่าต้องลองดูมันน่าจะมีปุ่มกด นี่ไงสามารถสไลด์ได้จริงนะครับผมแต่ผมจะไม่สไลด์นะเพราะว่า ถ้าจะทำสไลด์จริงๆก็เอาไว้ทำแบบ ครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมแต่ครั้งนี้ผมจะมารีวิวรถใหม่ที่ ผม ไม่ค่อยคุ้นนะครับผม อันนี้ Fortuner ปะมิตซูอ่ะไม่ใช่ Fortuner มิตซูอะไรไม่รู้นะครับผมค่อนข้างแบบเท่เลย คันนี้น่าจะ มีมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ คันนี้นะครับผมคันนี้นี่เหมือนเคยเล่นแต่ไม่ใช่แมปนี้หรือเปล่านะครับผม เท่าที่ผมจำได้นะแต่โอ้โหหน้าตาค่อนข้างดุแต่ดูเหมือนว่าโมเดลเนี่ยจะไม่สามารถแบบ กดคลิกอะไรได้เลยนะครับ เฮ้ยเปิดประตูได้นะครับผมแต่ฝากระโปรงเปิดไม่ได้เอ้าเปิดได้นี่หว่า คือเมื่อกี้เนี่ยคือผมเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันไม่ขึ้นนิ้วเว้ยปกติถ้าเปิดได้เนี่ยก็คือมันจะขึ้นนิ้วครับ แสดงว่า ปุ่มเปิดฝากระโปรงครับเราต้องกดตรงโลโก้อีซูซูครับผมเห็นไหมมันถึงจะเปิดฝากระโปรงให้ไม่งั้นมันจะไม่เปิดให้นะครับผมนี่เหล็กค้ำแบบคลาสสิกด้วยนะครับผมนี่เห็นปะ เหล็กค้ำแบบคลาสสิกโคตรเท่นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ทักหน่อยโอ้โหเครื่องอะไรเนี่ย ทีบาร์นะครับผมยี่ห้อทีบาร์หรอ เครื่องค่อนข้างแบบว่าดุมากๆเลยครับผมทุกคน โอ้แต่ดูเก้าอี้ค่อนข้างจะซิ่งอยู่นะ <laughs> เก้าอี้มาลีสวยมาก นะครับเก้าอี้ในตำนานเลยนะเนี่ยเก้าอี้อบตเนี่ยเก้าอี้ผู้สร้างยูทูบเบอร์เลยนะเนี่ย โอ้ยมันมีท่านั่งนี้ด้วย ผมตกใจเลยเมื่อกี้โอเคครับเราเปิดท้ายดูสักหน่อยครับ ท้ายก็เปิดได้ปกตินะครับผมปิดไป เราจะไม่เปิดท้ายวิ่งนะครับผมอันตราย มันก็ดีนะมันจะได้แบบว่าไม่กักลมนะครับมันจะปล่อยให้ลมมันสวบลงข้างหลัง แต่ก็ขอปิดละกันนะครับผมเพื่อความ realistic โอเคขึ้นรถ เก้าอี้มารีสวยมากนี่มันรถแดกภาษาอีอย่างวะเนี่ยนะครับผม <laughs> ปิด traction control ได้ โอ้โห ฟังจากเสียงแล้วผมรู้สึกว่าแรงท้องในค่อนข้างจะจัดมากเลยครับ มาดูกัน ครับผมว่าจัดสักแค่ไหน อุ้ยออกตัวล้อฟรี ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับสำหรับรถที่ออกตัวล้อฟรีครับ แต่เหมือนว่าผมจะสับเกียร์ช้าไปนิดนึงผม เนี่ยรอบมันสุด โอ้สุดที่ 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองครับทุกคน5ขวบเอ้ยห่างแล้วมั้งนี่ <laughs> โอ้ แรงท้องจัดจ้านออกตัวล้อฟรีแต่ไหลไปนี่ก็คือแบบว่าไม่ได้เลื่อนเท่าไหร่ครับผมส่วนของคันนี้ นะครับ มีคันไหนอีกบ้างที่เรายังไม่ได้ เฮ้ยรถแห่ไหม มันก็ต้องลองรถแห่สักหน่อยนะครับผมแบบรถซิ่งเนี่ย รถแห่มันก็ต้องไม่ธรรมดานะฮีโน่500ด้วยนะครับผม ปกติจะเห็นแต่ฮีโน่500ที่เป็นรถกึ่งพ่วงนะไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลยนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน NKT NTK กะลาดนะครับผม NKT เลยปะ โอ้ยโหโหจัดจ้านจัดจ้านโอเควันนี้เราจะไป รับจ้างรถซิ่งกันนะครับผมไม่ใช่สิ รถแห่รถแห่ ปรับเป็นนุ่นก่อนเป็นนุ่นเป็นนุ่นเป็นนุ่นผมจะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย โอเคครับ ขออนุญาตตั้งรถให้มันตรงก่อนครับผมนี่ตรงแล้วปิด traction control ไม่ได้นะครับ โอ้โหแรงมาเท่าไหร่เนี่ยถามจริง โอ้ยดูเหมือนจะไม่แรงครับแต่พอได้ออกตัวไปนิดนึงเท่านั้นแหละผมรู้สึกได้ถึงความแรงในตัวของมัน กับรถแห่คันนี้ <laughs> เอาแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับผมวิ่งที่ประมาณ 200 ปลายๆนะนี่คือเกียร์ยังไม่สุดครับขึ้นไปที่ 300 กิโลเมตรครับทุกคน ก็ค่อนข้างจะแบบ ดุมาก ดุมากฮะไหลไปไหลไปนี่ไหลไปของจริงต้องคันนี้เลย สับ5ครับ400ถึงไหมโอ้แต่แรงท้องนี่ค่อนข้างจะหายฮะ อามเอ้ย <laughs> เมื่อกี้คือผมชนเขาไปแล้วเขาหายไปไหนไม่รู้นู่นไปตกอยู่ไกลๆนู่นเลยคือแบบ คือผมไม่รู้ไงว่าโมเดลรถมันชนได้ มอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์ต้อง มอเตอร์ไซค์มันเหมือนจะมีแต่คันเดิมๆนะ ผมเห็นเขายกล้อด้วยยกไม่รู้ว่ายกได้ไงอ๋อมันยกได้แต่เป็นบางคันนะครับผม นี่สายยกก็มา สายยกก็มาครับ เอ้ยเอามา สับสองได้ไหมสับสองยกไม่ขึ้นเลยครับ สับสามสับสามสับสี่ยกไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า รอบตัดรอบตัดสุดแล้วครับ มอเตอร์ไซค์เวฟร้อย 110ไอคันนี้วิ่ง200ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับผมทุกคน ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ ในส่วนของ map ผมไม่รู้ว่าเขา เพิ่มหรือว่าแก้ไขในส่วนของจุดไหนบ้างนี่คือผมไม่ดูเลยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบว่าไม่อยากให้เขาเอาออกเลยนั่นก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านครับผมค่อนข้างจะชอบเลยนะคือวิวดีมากเลยครับผมบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแต่เสียดายที่เขาเอาออกไปหรือเปล่าวะ ใช่ปะเขาได้เอาออกปะ ที่ผมจำได้เขาน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับผมบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ มอบมอบมอบนะครับนั่งเฟี้ยวอยู่ หมอบยาวครับหมอบยาว แหม แล้วก็แต่งตัวเฟี้ยวซะด้วยสิโคตรเข้ากับเว็บร้อยคันนี้เลย110ไอ เนี่ยบ้านผู้ใหญ่บ้านเอ้ยมีอยู่หรือเปล่าวะมองไปไกลๆ หรือตรงนั้นน่าจะเป็นวัดหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะ อ๋อเป็นวัดจริงด้วยครับบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่น่าจะเอาออกไปจริงๆแล้วแหละเนี่ยคือแบบ เลยนี้ไปก็คือไม่มีอะไรแล้วครับผมทุกคน ไม่มีอะไรละ น่าจะสุดแล้วนะครับ นะก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวแมปนะครับผมวันนี้ผมมารีวิวแค่ในส่วนของรถนะครับผม ก็มีประมาณนี้ทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ รถซิ่งหรือว่าชื่นชอบในตัวของผมนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ